โอเคโอเคก็คำตอบที่ถูกต้องนั้น จะเป็นข้อไหนไม่ได้เลยนั่นก็คือ
ปีเลยอะ <laughs>
ข้อ B ค่ะ
ขอโทษ
เย้
ใช่ไหมใช่แล้ว ก็เป็นถือว่าเพิ่มความรู้ภาษาอังกฤษเข้าไปแล้วกันเนาะ ก็ไปต่อที่ข้อเจ็ด
คำถามลวงโลก
เจ็ดใช่ไหม
เป็นวิชาเถอะ
เปลี่ยนวิชาเถอะนะ
<laughs> ข้อเจ็ดได้เลยค่ะ ม้าลายเป็นม้าสีอะไร โอ
ฮะ
้
โอ้จริงด้วยเพราะม้าลายมันมีสอง
พร้อมมาก
คำถามเชาหรือเปล่า
สีป่ะ โอ้ my
ไม่แน่นะก็ขอช้อยด้วยค่ะ
อ๋อ ไหนแล้ว
ไม่เชาไม่เชาจริงดิ สีดำลายขาว
แล้วมันมันต่างกันตรงไหนเนี่ย
สีขาวลายดำ
มันไม่ต่างกันเลยมันเหมือนกันเลย
ว้าว
มันต่างกัน
อุ้ยถูกไหม พอพอพอเดาได้เดาได้
อ๋อ
อันนี้พอเดาได้
อ๋อ I get it
อืมอ่าอ่าอ่า
อย่าอย่า
เอ้ยอันนี้ก็เข้าใจอันนี้ก็เข้าใจ
โอ้
โอเคไอโน
โอเค
ข้อนี้ต้องแบบใช้ใช้สมองนิดนึง ทุกคนพร้อมกันไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ก็ เขียนกันแล้วเนาะชูป้ายคำตอบเลยจ้า ตอบอะไรกันบ้างเอ่ย
บี
ดีค่ะ
B โอ้ B เหรอ อืม
เนี่ย
ที่ไข่ตอบเอ
อ้าว
ใครตอบ A
โอ้ผิดแน่เลย
เราเชื่อคนหมู่มากค่ะขอเฉลยข้อ B ด้วยค่ะ เป็นคำตอบที่
ทำไมอะตัวมันสีขาวไม่ใช่หรอ
ผิด
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ตัวมันสีขาวไม่ใช่เหรอ
โอ
มันเป็น้สีดำลายขาว
จริงเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
เอ๊ะ
<laughs> เย่พี่ไข่ตอนนี้คือคะแนนนำ
ไม่คิดว่าเป็นสีขาวแล้วก็สีดำมาป้ายป้าย
สุดยอด
<laughs>
เฮ้ยแต่แต่ถ้าความคิดหนู
คือทุกคนก็จะคิดว่าแบบ
หนูนึกว่าแบบเป็นพื้นพื้น
มันคงเป็นเหมือนม้าตัวสีขาวหรือเปล่า
พื้นขาวใช่
อืมอืม
พื้นขาวแล้วทาลายดำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกัน คิดอย่างนั้น
ใช่ใช่
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
เอาล่ะเวลาเจอในข้อสอบก็ตอบสีดำลายขาวกันนะคะ
ความรู้ใหม่
ไปต่อกันที่ข้อแปดเลยค่ะ วันใดเป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวนหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบคนมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ห
สองพันีห้าร้อยห้าสิบรูป
ตอนอันนี้เราเราเจอกันบ่อยนะเรียนอะเรียนเราเจอ
เอ้ยเอา
ม
กันบ่อยมาก
เอาจริงเป็นเด็ก
ี
ลืมไปหมดแล้วค่ะ
คริสต์อะไม่ไม่ได้ไม่ค่อยเรียนพระพุทธอะ
ถ้าเห็นช้อยก็น่าจะตอบได้กันหรือเปล่าขอช้อยกันด้วยค่ะ
โอเค ลองดู
หนูเข้าห้องสอบแล้วออกมาปุ๊บลืมหมดเลย
อืมไม่รู้
บอกเลย
<laughs> คืนทุกอย่างไว้ที่เธอ
เอาแล้ว
มันมี อืมเขาเรียกว่ามันมันมีทริคจำอยู่เหมือนกันนะ
ใบให้หน่อยดิ
<laughs> ไม่ไม่บายเอ้ย
มีไปไหม
ใช้ใจใช้ใจ
ผิดตลอดใช้ใจอ่ะ
<laughs> ก็เลยตรงข้ามกับใจดิเผื่อจะถูก
จริงวันนี้ไม่มีดวงเลย
พร้อมกันไหมคะทุกคนได้กันยัง
พร้อมค่ะ
มีใครยังไม่พร้อมไหมไม่มีเนาะก็ชูป้ายได้เลยค่ะ
ตอบค่ะ
คะ หึตะกี้ใคร
คะ
ปรามปัม
พูดอะไรนะ
อืม
อะไรนะคะ
ไม่ไม่มีใช่ไหมโอเคโอเคไม่เป็นไร ชูป้ายเลยชูป้ายเลยใครตอบอะไรบ้าง
โอ้มัน
อืม เป็นไงเป็นไง
โอ้มีหวังมีหวัง
ไต้หวันตอบเอก็มีหวังอะ
มีหวัง
<laughs>
<laughs> มีหวัง
มีใครตอบ B ไหมมีใครตอบ B ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีโหทุกคนค่ะทุกคนเป็นชาวพุทธที่ดีมาก ผิด ตบมือ
<laughs> อย่าบอกนะว่า
ฮะ
ทุกคนตอบ A ใช่ไหมก็ขอเฉลยข้อ A เลยค่ะ เป็นคำตอบที่
เอ
เย
๊
้
A
อุ้ยคนญี่ปุ่นตอบ
เอาจริงถ้าหนูตอบหนูว่าหนูคงไม่รู้อะ
มันตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามวันมาฆบูชา
อือฮึ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ส่วนวันวิสาขบูชาคือสิบห้าค่ำเดือนหกวันวันที่พระพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน
ใช่ใช่ใช่
ปรินิพพาน
เก่งมากนี่นี่
<laughs> ไปต่อกันที่ข้อเก้ากันเลยละกัน ข้อนี้ทุกคนตอบไม่ได้นี่หนูร้องไห้นะ
คนิ้งอ่
บอกเลย
โอ้ย
ะ
นางสาววิทิตาสัตย์ศรีสมเกิดวันอะไร
โอ้ วัง
วันเป็นวันเหรอ
วังเหรอ
เกิดวันอะไร
วัน
เกิดวันอะไร
วันหยุด
ก็ขอช้อยด้วยค่ะ วันพุธหรือ
โอ
เฮ้ย
วันศุกร์
้
เฮ้ยทำไม
เฮ้ย
พี่รู้
เอ๊ะ
อ๋ออืมจำได้จำได้
ก็จำได้
เอ้ยเราไม่เคย
นี่
เราถ่ายวันเกิดกันในไอจี
มีคอนเทนต์ไป
ระดับความจริงใจนะเราอ่ะข้อเนี้ย
ใช่
เอาแล้วเอาแล้ว
ง่ายมาก
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว ตอบกันเสร็จหรือยังข้อนี้แบบแค่กระพริบตาก็ตอบได้แล้วว่าหนูอะแบบ เอ้ย ง่ายจริง
เอายังคะพร้อมแล้ว
ๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะทุกคนงั้นชูป้ายคำตอบเลยค่ะ
ปั๊มปรำปรำปั๊มปรำปรำปั๊ม
ตามตาม
อืม
มีใครตอบวันไหนกันบ้าง
หนูตอบบีอยู่คนเดียวอ่ะ
เอ
เคร่าพี่ที่รักหนู
เคียร่าจะถูกก็ได้นะ
โอเค
หนูอาจจะถูกก็ได้นะ
อ่ะลองอ่ะลอง
เออคิดว่าอาจจะถูก
คือตอนนี้หนูจะวิ่งไปแก้ในใบสูติบัตรว่าเกิดวันศุกร์แล้วค่ะ จะคีราจะได้ถูก
อ้าวเฉลยแล้ว
ใช่เฉลยก็คือวันพุธค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้หนูไม่มีดวง
เย้
เกิดวันพุธ
จริง
ได้ไงคือวันศุกร์ก็คือเป็นทีมพี่ที่ถ่ายคอนเทนต์อะคือวัน
อ่
เออใช่ใช่มันเป็น
วันสีฟ้า
า
สวัสดีอ่ะเออใช่
ใช่ไม่มีคันนี้ที่จำได้
คอนเทนต์
เราก็จำได้
อีกอัน
สวัสดี
เหมือนกันเออ
อืม
อุ้ยหนูไม่อยู่ทีมไหนเลยแต่หนูจำได้นะ
มิวอยู่กับพี่มิวอยู่กับพี่
นี่ เออ
ใช่หนูอยู่กับพี่ใครมา
วันศุกร์แต่คนหน้าตาดี
วันเออวันศุกร์มีแต่คนนะ จ้า
ใช่แล้ว
วัน
เออ
วันศุกร์
อังคารก็หน้าตาดี
ๆวันพฤหัสก็หน้าตาดีค่ะ
ใช่วันอังคารก็หน้าตาดีมากเลย
น่าจะดีกันทุกวันแหละ ก็ไปต่อกันที่ข้อสิบกันเลยค่ะ
อันนี้มีกี่ข้อสิบ
มีสิบข้อค่ะ
โอ้โห
ซี จี เอ็มสี่สิบแปด เปิดออดิชั่นวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร
โอ้ my god
ปีอะไร
โอ้ my god
อุ้ย
โอ้
อืม
พี่จำได้พี่สมัครวัน
เอ๊ะ
โอ้ my god อุ้ย
แรก
โอ้โห
พี่ลีนาทำอะไรอ่ะ
เว้ยเราต้องเขียนว่ะเอ๊ะ
<laughs> เฮ้ยพี่ลีนาเป็นคนแบบเปิดออดิชั่นพี่ลีนาก็ต้องรู้ป่ะ
เปิดรับออดิชั่นใช่ไหมคะ
เอ๊ะ อันนี้ไม่มีช้อยใช่ไหม
ไม่มี choice ค่ะ
เอ๊ะ
ไม่มี
แล้วแฟนคลับกันราคาจำได้กันหรือเปล่าใช่ไม่มี
ไม่มีช้อยเหรอคะ
choice ทุกคนลองเดา
เอ๊ะวันที่เท่าไหร่เป็น
พี่นี่พี่นี่
ไม่
อะไร
เพราะว่า
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ถามก็เขาไม่รู้ไม่ได้คำตอบ
เอ๊ะวันที่เท่าไหร่
อ่ะ
เอ๊ะ
ไม่ได้อ่ะเออ
ติ๊กตอก
อันนี้คือตอบได้เลยเหรอ
ใช่ใช่เขียนคำตอบได้เลย
อ้าวต้องเขียนเหรอ
ใช่เพราะว่าไม่มีคำตอบ ไม่ให้พี่นีนี่ตอบทำไมอ่ะ
อืม
ยังไม่ได้รู้เลย
อ๋อ
เอ๊ะ
ว่า ทำไงดีอะเขียนไม่ได้อะ
ร้อยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่นี่มานั่งรอเป็นเพื่อนหนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเปิดวันที่เท่าไหร่
เศร้าจริงๆอยู่
งอนเรา
ฝึกออดิชั่น
เดาก็ไม่ได้อ่ะยากอ่ะ
ฝึกออดิชั่น
แต่ปีน่าจะได้หรือเปล่าปีนี้ง่ายอยู่
อ้าว
ปีได้ปะ
นะ
<laughs> อย่างอื่นไม่ได้เลย
เออน่าจะได้อยู่นะ เมื่อกี้แบตจะ
ฝึกออดิชั่น เอ๊ะ
เอาล่ะเอาล่ะ
มันมัน
ให้เวลาเท่าไหร่คะเนี่ย แต่ข้อนี้มันยากจริง
ตอนแรกนึกว่าให้แบบ ให้ให้แบบมีข้อให้เลือกอะไรเงี้ยตอนแรก
ๆตอบเลยโอ้ทุกคนคะเขียนกันเลขจนเสร็จยัง บางทีอาจจะเป็น
ยังไม่ได้เขียนเลย
ยังไม่ได้เขียนเหรอเอ๊ะ วันที่เท่าไหร่วันที่จำไม่ได้
ที่ให้นินคะวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่จำไม่ได้อะเอ๊ะ
เร็ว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 
ไปได้ไหมอ่ะไปได้ไหม
เท่าไหร่อ่ะ
นับเวลาถอยหลังสิบวินาที สิบ
เอ๊ะ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งคนวางปากกาค่ะแล้วก็ชูป้ายขึ้นมา ตอบอะไรกันบ้าง
เขียนว่าไม่รู้อ่ะ
อืม
ตรงปลายกระดาษอ่ะ
<laughs> เดือนอะไร
พี่อะไรด้วยเออยังไม่ได้เขียนพีอ่ะ
อ่ามันไม่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เดือนเก้าค่ะ วันที่สิบสิบหกเดือนเก้าพศสาม
เอ๊ะ
หนูตอบได้เหรอ
อืม
โอเค
แกงเลนโอโหแย่มาก
คือจะร้องไห้แล้วนะ หนูแบบงอนไปแล้วครึ่งหนึ่งอะห้องน้ำแป๊บ
พี่นี่แบบ ตอบตอบตอบ
เห็นไหมอะ
ตอบแล้ว
อ๋อ นี่จำไม่ได้เหรอ
ตอบแล้วใช่ไหม
เอ๊ะ
ขอดูหน่อยค่ะ
เร็วไป
โอ้ทำไมทำไมหนูเดือนเดือนไปไกลเลยทำไมคนอื่นเดือน
คิดว่าเดือนที่สิบสามยังไงล่ะ
<laughs> เดือนที่สิบหก
เชื่อพี่พี่เรียนมา
มันแจ้งเตือนด้วยอะแต่ว่าจำไม่ค่อยได้
อ่ะลองทุกคนก็ชูป้ายให้เห็นกันแล้วเนาะมีใครตอบถูกกันบ้างไหมคะเนี่ย
อ้าว
มีไหม
เหมือนน่าจะไม่
น่าจะถูก
อันนี้เธอต้องรู้ดิ
ถูก
คือหนูว่าไม่รู้หนูไม่ได้เฉลย
พี่ลีนาถูกเหรอ ลีนาเอาลงแล้ว
ไม่นี่นะไม่ถูกเนี่ย
เอ้ยนะเขาเอาลงได้แล้วค่ะ
พี่นาวแล้วค่ะ
น่ะไม่ถูกอ่ะ
<laughs>
รู้ว่าไม่ถูกเพราะว่าเพราะว่า นี่นะจำได้ว่าช่วงออดิชั่นเป็นช่วงเดือนไหนเร็วเหมือนเป็นไม่ใช่เดือนที่เดียวกันกับวันช่วงที่ออดิชั่น แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเร็วไปอ่ะ ผิดแน่นอน
อ่า
เอ๊ะแต่จำไม่ได้อะตอน
พี่ลีนาไม่ร้องไห้นะ
ขอเปลี่ยนคำตอบ หืม
ให้ลินนะถูกก่อน
ให้พี่ลีนาถูก
แต่จริงเหรอ นี่
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดือนอ่ะมิถุนาแน่อันนี้รู้อยู่แล้วแต่ว่าจำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่เอ๊ะ
อ่า
เนี่ยจำได้แค่มันเป็นของออดิชั่นอะ
หนูก็ตอบมิถุนา
อืม
แต่มิถุ
ทำไมถึงตอบ
ดูใครถูก
นาน่าจะเร็วไปนะ
ก็ตอบมิถุนา
เฉลยเฉลยขอเฉลยด้วยค่ะ วันที่สิบห้ามิถุนายนปีหกสอง
เหรอจริงเหรอ
โอ
เดี๋ยว
ให้เปิด
้
แจ้งเตือน
ถึงสิบห้า
ไม่ใช่หกสาม
ในเฟซฉัน
กรกฎาคมเปิดสองเดือนหนู
เหรอเออหรือหนู
เฮ้ยนี่นะ
จำได้วันหนูเพิ่งไป
จำผิด
ยี่สิบสี่อะ
สอบเสร็จ
ฉันจำได้ว่ามันแจ้งเตือน
ไม่ใครตอบถูกบ้างคะเนี่ยพี่ไข่คนเดียวหรือเปล่า
หนูฉันถูกไงสิบห้า
แต่พี่รีนะถูกครับทีมงานผิดอ้าว
ทำไมอะ
พี่ม่อนเอาไงเนี่ย
ใช่ไงใครจะไปจำได้ดีกว่าที่ชื่อให้นิน
โอ้
<laughs>
ทำไมอ่ะ
สรุปพี่ลีนาถูกใช่ไหมคะ
ไม่เหรอ
อ้าวว่าเราผิดใช่ไหม
ไม่แบบเอ้ยแบบ เธอว่าน่าเป็นชาวอาทิตย์อะไรอย่างแต่ว่าไม่มันจะไม่ได้อะ
พี่ลีนาถูก
ทีมงาน
เอ๊ะ
สองมาตรฐาน
เสมอ
ไม่
ค่ะ
ยากเย็นนะคะพี่ <laughs> พี่นับผิดค่ะ
เขาบอกว่าพี่ลีนาถูกเสมอ
ไม่ ไม่ถูกค่ะดีเดียว
ก็วันที่ถูกต้องก็คือวันที่สิบห้านี่แหละสิบห้ามิถุนายน
โอ้โห
ก็มาสรุปคะแนนกันเถอะค่ะ
เฮ้ ยจัง
อ่าจบแล้วเหรอ
ใช่
หนูได้
จบแล้ว
คำถาม
ศูนย์
จบแล้ว
สุดท้ายคือยากที่สุด
แน่เลย
เป็นไงสนุกไหม
ไหนไหนถามความเห็น
สนุ ก
คือความรู้มันเป็นความรู้รอบตัวมากเลยนะรอบรอบเกินไปบางทีรอบรอบไปประเทศอื่นเลย
จริง
หนูว่าไม่น่าใช่รอบตัว <laughs> รอบโลก
อะไรเงี้ย <laughs> ก็รอบตัวเราเหมือนกันนะ ก็ พี่ไข่พี่ไข่ได้เยอะป่ะใช่ไหมเยอะเยอะสุดพี่ไข่ถูกทุกข้อเลยนี่
อืม
ไข่ไม่น่าผิดเลยป่ะใช่ไหม ไต้หวันไม่น่าผิดเลย
จ๋า
พี่ไข่ได้แปด
เต็ม
โอ
เต็มเท่าไหร่คะเต็มเท่าไหร่คะ
้
เต็มสิบ
เต็มสิบนี่
อู้
อ้าวไข่หวานตอบ
โหสุดยอด
ฉันได้สิบ
ผิดด้วยเหรอ
เชิญ
เต็มฉันได้สิบเต็ม
ฮะเหรอ
พี่ทีมงาน
จริงเหรอ
เอ้าหนูว่าไข่หวานไม่ผิดสักข้อนะ
เออไม่ผิดเลย
อืม ใช่สิบเต็มแปดหรือเปล่า เขียนผิดไหม
แปดเต็มแปดหรือเปล่า
เฮ้ยแต่มันมีสิบข้อนะ
เออมีสิบข้อพี่ไม่ผิดเลยนะ
แปดนั่นมันหนูหรือเปล่า
ใช่ใช่ หรือว่าหนูถามไม่ครบสิบข้อเอาล่ะ
ชื่อผิดป่ะ
ครบแต่เขาไม่ได้ตอบผิดนะ
ครบแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้
เอ๊ะ
จะบอกวันนี้หนูไม่ได้มากับดวงจริงๆผิดทุกข้อเลยมั่วก็ผิด
ไม่หนูถูกหมดทุกข้อเลย